สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูการตั้งค่าทัวร์อีเวนต์ English League นะครับ กิจกรรมนี้มีประโยชน์อย่างไร มาดูกันครับ เขามีเงิน จี พี กับ training program ให้นะทุกคน เอาไปอัพ มีประโยชน์ในการเอาไปอัพเลเวลนักเตะเนาะ ดูครับสำหรับคนที่งบน้อยไม่มีเงิน จี พี ซื้อนักเตะเพื่อแปรเปลี่ยนเป็น training program เนาะในการอัพเลเวลนักเตะนะครับ กิจกรรมนี้ถ้าเล่นครบจะได้ หกหมื่นหกพัน training program นะครับ ไปดูครับ ตรงนี้นะ เมนูนี้นะครับ ไปครับ กับอีกเงิน จี พี อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ตั้งค่ายังไงครับ ในการจะได้ training program ให้เร็วที่สุดนะครับ ให้ทุกคนไปที่ detail ครับ detail นะครับ detail ตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ครับ English League ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจัดนักเตะให้เป็น English League ลีกอังกฤษทุกๆ ครั้งนะครับ มาดูตรงนี้ครับเลื่อนมา กิจกรรมนี้มีเวลาถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะทุกคน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ทีมทุกทีมที่จะได้โบนัสนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ทุกคนสามารถเอาไปเล่นได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะได้รับโบนัสทั้งหมดนะครับ ทุกทีมไม่ว่าลีกอังกฤษ ลีกอิตาลี ลีกสเปน หรือไม่ก็ทั้งลีกฝรั่งเศสนะครับ นี่ครับ พี เอส เช ลียงอะไรมีหมดนะครับ ตรงนี้จะได้โบนัสทั้งหมดทุกทีมนะครับ แล้วรางวัลครับทุกคนดูดูตรงนี้นะครับ รางวัลนะครับ สองร้อยห้าสิบ point จะได้ สองพัน จี พี นะครับ แล้วก็ สี่พัน training program เนาะปุ๊บ เราเล่นให้ครบ หกพัน จี พี ทุกคน การที่จะเล่นได้ หกพัน G เอ้ย ไม่ใช่ หกพัน จี พี สิ หกพัน point เนาะ หกพัน คะแนนนั่นแหละครับ เราจะได้ถึง หกหมื่นหกพัน training program นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ดูข้างนอกเนาะ ตรงนี้ถ้าถึง หกพัน ก็จะได้ หนึ่งหมื่น จี พี แล้วก็ หนึ่งหมื่น training program สามใบนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีละ โอเค ทีนี้ตั้งค่ายังไงครับ มาดูตรงนี้ครับ ไปที่ game plan ครับ นี่ทุกคน ตรงนี้ครับ นักเตะทุกคนที่สังกัดในลีกที่ผมเปิดดูให้ดูเมื่อกี้นะครับ ทั้งตัวจริงและตัวสำรองทุกคน มีความหมายทุกคนจำ อีเวนต์ของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ไหมครับ ที่ ถ้าเล่นเอาลงทีมที่เขาจัดให้อ่ะแล้วมันจะได้ อัพคะแนนให้อ่ะครับนั่นแหละครับเหมือนกันเลยครับตรงนี้กว้างขึ้นนะครับ ให้มาหลายทีมแล้วก็ สามารถจัดลงได้หลายตัวเนาะ ก็ทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับได้โบนัสหมดนะครับ ตรงนี้นะ บางคนส่วนมากจะเล่น เน้นทีมสวยเนาะแต่กิจกรรมนี้เราเน้น นักเตะที่สังกัดในลีกที่เขา ในทีมที่เขา list ไว้ให้นะครับบางคนเขาอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ ยังไม่มีสังกัดนะครับเป็น free agent อยู่ก็ยังไม่ได้โบนัสนะครับ นี่มาดู มาดูตรงนี้ครับ นี่นี่ฮาแลนด์นะครับอ่ะผมให้ดูฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์เป็น นี่ นี่ครับฮาแลนด์ยังไม่มีนะ นี่ ฮาแลนด์เป็น free agent นะครับแล้วนักเตะที่อย่างวิเอล่าก็ไม่มีนะทุกคน นี่ วิเอล่าเป็นทีมชาติเนาะ ทุกตัวที่เป็นสโมสรนะครับแล้วต้องเป็นสโมสรที่สังกัดตาม list เมื่อกี้ครับ เนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ นัดละนะสูงสุดเดี๋ยวนะดูหน่อย นัดละ หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบห้า point นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า point เราเล่นสักกี่แมตช์อะ ตรงนี้ถ้าเราเล่นประมาณ สามถึงสี่ แมตช์เราก็จะได้ หกพัน point แล้วนะครับแล้วทำให้ เราจะได้ นี่ครับ จะได้ตามนี้ เดี๋ยวนะ นี่ หกหมื่นหกพัน จี พี เอ้ย หกหมื่นหกพัน Training Program นะครับเอาไปอัพนักเตะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับแค่นี้ครับทุกคน ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบาย